แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube น้องไก่ของน้าแมวนี่นะฮะ ในตลาดซื้อขายนักเตะนี่ก็เน้นที่เด็กดาวรุ่ง <laughs> ก่อนหน้านี้ได้อาชีเก มิดฟิลด์นะฮะสามสิบล้านปอนด์จากลีดส์ยูไนเต็ดอายุก็สิบแปดปี ได้ลูคัสเบิร์กวาลคนนี้ได้ตั้งแต่มกราคมแล้วดาวรุ่ง Swedish นะฮะก็ปล่อยให้เยอร์กเดนเขาเล่นเล่นไปยืมตัวไปต้นสังกัดเดิมแล้วก็มาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองตัวนี้ดูเหมือนว่าน้าแองแกจะชอบเป็นพิเศษนะฮะ ให้เล่นคู่กับมาต้าเลยสามคนเลยนะฮะก็เหลือแค่ทางสรีระนะฮะดูบางมาหน่อยก็ขุนกันได้ฮะให้โตมันใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นซึ่งเเมื่อ เราๆสักสิบวันที่แล้วนี่นะแองบอกว่าเขายังต้องการอีก สองสาม คนแล้วก็ได้มาอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือยางมินฮยอกนะฮะอายุสิบแปดเหมือนกัน เซ็นสามล้านปอนด์นะฮะจากคังวอน เอฟ ซี ทีมในเกาหลีใต้นะฮะผู้เล่นปีกคนนี้เราได้เห็นฟอร์มไปแล้วด้วยนะฮะในเกมที่สเปอร์อุ่นเครื่องกับทีม รวมดาราเคลีกฮะก็ชนะไป สี่สาม คล่องแคล่วกล้าเล่นมีทีเด็ดนะฮะมีแววเลยฮะเด็กคนนี้นะฮะโดยสเปอร์นี่ก็ปล่อยให้คังวอนเล่นไปก่อนยืมไปจนถึงธันวาคมฮะพอมกราคมก็จะเอามาร่วมทีมในเล้านะฮะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหลืออีกหนึ่งหรือสองคนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าคนหนึ่งแล้วก็ปีกอีกคนหนึ่งกองหน้าตัวเป้าตอนนี้มีข่าวกับโดมินิกโซลันกี้นะฮะยืนยันว่าน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่าฟาบริซิโอโรมาโนรายงานเองนะอ่าแต่ถ้าไม่มองว่าโอกาสที่จะได้อีวานโทนี่น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่านะฮะโทนี่สัญญาเหลือปีสุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมเล็กๆต้องการเงินนะฮะแต่ปัญหามันอยู่ที่อีกอร์ติอาโก้ที่พวกเขาไปซื้อมาจากคลับบูชสถิติสโมสรสามสิบล้านปอนด์นี่ดันเจ็บอาจจะต้องเก็บไว้หรือเปล่าแต่นั่นมาวิเคราะห์ไปแล้วนะฮะว่าถ้าใครซื้อก็ขายอ่ะนี่มันไม่มีใครยื่นไปไงส่วนโซลันกี้นี่โอ้โห บอลมัดนะฮะเกาสะดือว่างๆก็เกาไข่ด้วยสบายๆฮะสัญญาเหลือตั้งสามปีจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะแม้ว่าในสัญญาที่เซ็นล่าสุดจะระบุนะฮะว่ามีการฉีกสัญญาได้นะหกสิบห้าล้านปอนด์และลิเวอร์พูลสามารถที่จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะฮะซึ่งดูแล้วนะแม่ว่าคงจะได้ยากอะนะอืมปีที่แล้วนี่ลงเล่นไป สี่สิบสอง เกมให้บอร์นมัธนะฮะสำหรับกองหน้าวัยยี่สิบหกปีโซลันกี้ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู แล้วก็แอสซิสต์อีกสี่นะฮะนะน้องไก่จริงๆอ่ะอาจจะต้องขายก่อนแล้วค่อยซื้อนะฮะริชาร์ลิซอนเนี่ยไปซาอุห้าสิบหกสิบล้านนะได้กำไรนิดนึงด้วย <laughs> ต้องเอานะโทนี่ก็ได้โซลันกี้ก็ได้นะฮะเพราะตั้งแต่เสียเฮลิเคนไปก็ยังไม่ได้ใครมาเป็นเรื่องเป็นราวนะเดี๋ยวดูว่าสเปอร์จะได้กองหน้าตัวเป้าคนไหนนะและอีกคนที่เป็นปีกและมีข่าวนะฮะตอนนี้ชัดเจนเลยแล้วมีโอกาสได้มากกว่าโซลันกี้เยอะเลยฮะก็คือเปโดเนโตของวูฟนั่นเองนะฮะแต่คนนี้อย่างที่เราทราบกันเก่งนะไปกับบอลก็ดีแอสซิสต์ดีมากเปิดเปิดเฉียบขาดอะนั่นหมายว่าเปิดได้ดีกว่าเบรนแดนจอห์นสันกับกูรูเซฟกี้อะแต่ว่า เขาเจ็บง่ายไงอันนี้เดี๋ยวสเปอร์ต้องคำนวณส่วนได้ส่วนเสียให้ดีนะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะของน้องไก่นะวันนี้บอลลีกาสองเยอรมันนะเปิดฤดูกาลละ คู่ใหญ่ด้วยฮะโคโลนกับฮัมบูร์กนะแมวชี้ที่โคโลนนะอุ่นเครื่องก็ดีกว่าเตะในบ้านนะฮัมบูร์กขาดตัวสำคัญด้วยกาเซลนี่กองหน้าตัวเก่งนะแล้วก็โคโลนหล่นมาจากบุนเดสลีกานะฮะน่าจะสตาร์ทด้วยกันด้วยชัยชนะส่วนฝรั่งเศส ยู ยี่สิบสาม กับอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบสามนะแมวดูแล้วอาร์เจนตินาใช้โอกาสเปลืองกับฝรั่งเศสนะแล้วเกมรุกเจ้าบ้านจัดเหลือเกิน ในโอลิมปิกนะแมวเชื่อว่าฝรั่งเศสคงจะชนะนะจริงๆคู่นี้นะแมวก็เชียร์ทั้งคู่แหละนะ แล้วแถมด้วยบอลสวีเดน ซูเปอร์เลตแทนนะฮะน้าแมวมองว่าออสเตอร์ซุนนะไปเยือนฟอร์มดีกว่าชัดเจนแล้วฮะจะมีแต้มที่บ้านของโอเลโบรครับผม